เอานะครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้หมอรวยกะ พอดีมาตามเป็นทางแม่ติ๋มเด้อนะครับเพิ่น ฝันไปไปหรือเพิ่นจะฝันจังไดเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงให้บ่ก็บ่รู้นะครับลองไปติดตามเพิ่นเบิ่งหาเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงความฝันให้เฮาเนาะ หาเลขมันหน่อยโตลงนะครับหรือเพิ่นได้ฝันใหม่แล้ว จังไดเฮาก็ลองไปติดตามมันเลยเนาะแม่ติ๋มเนาะ เอานะครับมาผู้ใดอยากกินลูกชิ้นแซ่บๆของแม่ติ๋มเด้อนะครับกับบริการคือเก่า ครับเบิ่งเพิ่นทอด อ่าพี่น้องอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเห็นก็ว่าโอ้อยากกินลูกชิ้นแม่ติ๋มเด้ <laughs> ซั่นดอก
มาเด้อค่ะ มาเด้
<laughs> มาเด้อมาเด้อนะครับ
อ ขายไม่แพงค่ะ มาละห้าบาทเอง
โอ้เรียกกันปลาคอเขาก็ออกเรื่อยเถอะ
อืมออกเลยเลยเนาะมาว่าไปทำบุญเฮียนหลังนั้นเนาะไปขึ้นบ้านไม่เฮียนนั่นจะมาเจอป่าเนาะ
อ่า ไปออกเล่า
โอ้ออกเล่าเซย
วันก่อน นะครับออกหนึ่งหกเนาะ ไอ้ทีมไอ้ทีมก็เสียดายว่าคนบ่ได้เล่นเลขพวกนี้เนาะ
บ่
แต่ว่ามันก็ออกก็บ่เท่าเรา
คือว่าออกเลขเล่าว่าเศร้าเลขคันคันได้ตัวนี้
อืม ครับผม
ว่าบ่มีเงินหลายๆเนาะสิมาซื้อเลขเล่าไอ้ทุกงวดมันจะเอาเงินหยังมาซื้อ
เออนะครับ เอาเราลองตามความฝันแม่ติ๋มเด้อนะครับว่าฝันไหมมีฝันไหมว่าแม่ติ๋ม
เล่น อันเก่าคือเก่าหั่นล่ะ
มักกันเก่าเก่าบ่
แม่น บ่ฝันอีหยังแม่เงียบเงียบแม่
เต้เงียบเล่นมาครับ
อ่า
แม่ติ๋มฝันไหมก็หึ่งวันวัน เออแม่นั่นล่าสุดฝนต้องวัดเท่าไหม
ฝันเห็น ฝันเห็นช้าง
ฝันต้องวัด
ช้างหลายๆนั่นเด้
เออ
แล้วก็เห็นช้างแล้วก็มาเห็นกบนั่นเด้
อืม
<laughs> ก็ยัง
สร้างนี่เป็นพันตัวเลยมั้งครับ
แม่น
มามันก็มากอดแม่ติ๋มบ่ มาดมมา
แม่นมันมาโดไม่เฮาก็หมอบลงเฮาก็ย้านมันถ้าจะทำลายเฮาเนาะก็เลยหมอบลงมันเป็นป่าเป็นภูเขาแบบนี้ล่ะ
มาดมมา อืม ครับ
ก็เลยลี้แหมแบบคล้ายๆลี้เพิ่นก็ยังเห็นอยู่
เห็นอยู่
เพิ่นก็ง่วงมาซิดมาซิดมาหยังแล้วเพิ่นบ่ทำลายเด้
อืม
ตัวนั้นมาก็เฮ็ดตัวนั้นมาก็เฮ็ดแหมไป
อ่า
บัดนี้สุดแล้วบัดนี้ย่างมาอีกก็บ่พ้อกบมันเด้พ้อกบหลายๆ
ครับ
<laughs> แล้วกบมาเฮียนน่ะเด้
ผมนี่ก็จับเอาจับเอา
แม่น แบ่งให้หมู่หมดแล้วบัดนี้เลยเลยเหลือไง
อืม เดี๋ยวมาบ้านของ
เหลือมาบ้าน กบเหลือมาเฮียน
อืม
เดี๋ยวก็เลขที่เฮียนก็ห้าศูนย์นั่นเด้
วันเลขที่ห้าศูนย์เนาะ
แม่น
คำว่าแน่ได้ของของเงี้ยนครับ
อืม
วันเลขที่เงี้ยนห้าศูนย์
จับมาฮอดเฮียนเนาะ
ครับ
เลขที่บ้านก็ห้าศูนย์นี่ล่ะ
วิธีว่าตัวใดไปเสี่ยงความฝันมึงบ่
บ่ได้เสี่ยงเด้
บ่เสี่ยงบ่
แม่น
เอาบัตรขวัญมาแล้วบัตรนี่มักตัวใดแล้วบัตรนี่มีตัวมักไปบัตรนี่ ตัวขึ้นดู
ขึ้นมักห้าศูนย์น่ะเด้บัดนี้
โอ้เริ่มขึ้นมักเลขบ้านบ่อืม
เพราะว่ามันจับกบมาเฮียนเนาะ
ครับ
เอามาไว้เฮียนเฮาแหม
เออก็แม่นเด้อ
เอาเขามาบ้านแหม
ครับ
กลับจับมาแล้วก็เอามาเฮียนเจ้าของเนาะ
ครับกบเนาะ ครับผม
ก็ว่าถือว่าได้เอามาเฮียนเฮาเนาะกบแหม
อืมกาที่เน้นหาศูนย์ก็ได้
อืม
แต่ว่า
ก็เลขอันเก่านั่นล่ะอันแต่ว่า
เก่าเฮาก็ยังบ่ทันถิ่ม
จ้ะ อันเก่าก็ยังคือเก่าหั่นล่ะอันเก่า
อืม ได้มาเกี่ยวกับสร้างกับกบกับเตียว
แต่ว่า แม่น
บางคนเพิ่นกตีเก้าเก้าห้าบางคนเพิ่นกตี หลายแบบอยู่ให้พี่น้องตีซอยเพิ่นกตีคอมเมนต์มาซอยอยู่ คอมเมนต์มาหลายๆว่าตีสันตีสี่เนาะ ก็ต้องตีซอยกันคือว่าล่ะมันก็ทั้งฝันถึงสร้างฝันถึงกบ เรื่องใดไปแจกให้เจ้าเนาะนะครับเดี๋ยวมาเลยขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับว่าไม่ติมมักตัวใดอืม
ถ้าการพุ่นเด้อ ถ้าการถ้าการมีเพิ่นมีคนขายแล้ว
เด้อเอานะครับ
ย่าเลยมาจอดย่ามาจอดที่ไหน
ลูกค้ากำลังเข้านะครับไปติมว่านะครับ
อันนี้นี่โดนโดนแบบไปเลยเราไปเฝ้าไปเฝ้ามา
เอานะครับก็ไปติมก็ยังว่า เริ่มมักหาศูนย์แล้วเด้อนะครับมักเลขที่บ้านเด้อนะครับ เดี๋ยวมาเลยจะวงให้เริ่มวงตัวละนะครับ เพิ่นว่าเอากบเข้าบ้านเริ่มจะมักเลขบ้านแล้วนะครับ
อืม
อืม กบนี่กับสร้างนี่ปกติเก้าเก้าห้าเก้าเก้าสี่คือเก่านะครับ มาเลยกระตัดให้เก้าห้าเก้าสี่เก้าหนึ่ง นะครับสำหรับในทางของแม่ติ๋มแต่ว่าเลขบ้านเพิ่นมัก เริ่มมักแล้วเพิ่นว่าเขาคบเข้าบ้านคิดไปคิดมานอนขึ้นหลายมือเริ่มมักเลขที่บ้านแล้ว เอาเดี๋ยววงให้ครับ <laughs> เก้าเจ็ดมันออกแล้วแล้วแม่ติ๋มนะครับ
เออมันออกเจ็ดเก้าอะหั่น
ครับ เอานะครับแม่ติ๋มก็ว่าประมาณนี้แหละนะครับสำหรับในทาง ปฏิสร้างกับกบนี่เป็นเก้าเก้า มือเป็นหาเนาะนะครับ หรือตัวพนี้เป็นหาก็ได้นะครับเป็นซี่ก็ได้ นะครับ สำหรับ โค้งสุดท้ายของแม่ติ๋มเนาะเก้าเก้าห้าเก้าเก้าสี่ ตัวเน้นเก้าห้าเก้าสี่เก้าหนึ่งแต่ว่าเริ่มมักครั้งแรกคือเลขบ้านเด้อนะครับเอากบเข้าบ้านนะครับ
ห้าศูนย์
ก็เลยเป็นหาศูนย์เลยเนาะ
จ้า
หมู่แปดเด้อนะครับพยายามติดสามตัวก็ตามใจเลยนะครับสำหรับในทางของแม่ติ๋มในวันนี้ มาเลยตามมาแล้ว อืม อ่า
ลงเลยห้าศูนย์นะ
อ่านะครับเออ ฮะ จัดเลยเด้อหาศูนย์
ห้าศูนย์น่ะ
เออหาศูนย์เราจัด
เริ่มมักห้าศูนย์นะ
เริ่มมาหาศูนย์แล้วเด้อนะครับเป็นว่าเอากบเข้าบ้านนะครับก็ให้โชคให้มันนำมาติมกันนะครับสำหรับความฝันเพิ่น ฝันเห็นสร้างฝันเห็นกบ ฝันเห็นแนวสีต้องมีเก่านะครับ แล้วแต่พี่น้องจะมักเอาเตียวนะครับแต่ว่าหมอรวยครับแม่ติมก็ตีได้ประมาณแค่นี้ละนะครับ เดี๋ยวก่อนเพิ่นว่ามันหลายตัวพอรถตัดห้อนลงมาจะซ้ำนี่แหละนะครับเนาะ ตัวนี้คือหาศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าห้าเด้อนะครับ ให้ช่วงประมาณนั้นแม่ติมนะครับ ลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อของดีดีพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผู้หนึ่งลูกค้าออโต้ฝันว่าน้องออโต้
ครับ
น้องออโต้ท่านฝันเด้อนะครับสำหรับ น้องออโต้นะครับ อืม ได้กลายไปกลายมากกับแวเวียนอุดหนุนแม่ติ๋มเด้อนะครับ ยุทธการหมู่หนึ่งตรงประจำเพิ่นช่วงนี้เพิ่นก็เล่ขายอยู่นะครับ อืม ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่ติ๋มเนาะ
จ้า
แม่ติ๋มนี่มักเอาฝันแรกเลยบ่ ฝันแรกฝันดีแล้วอยู่เลยเว้าอีก
อยู่เลยจับไว้แล้วอยู่เลย
อืมเดี๋ยวจังไดมาลอง
แล้ว มานอนคิดคิดไปคิดมาเนาะว่าเอากบมาบ้านน่ะเลขที่บ้านน่ะก็จะห้าศูนย์หรือสิออกห้าศูนย์เนาะแต่นะมักห้าศูนย์นี่ได้บัดนี้
อืม ครับผม ไปของตัวเดี๋ยวไป
ทำท่า ถือใส่ก่อน
นะครับเดี๋ยวห้องมารวยก็ จะมาตามให้อีกมือนึง เป็นมือสุดท้ายรอรอสุดท้ายแล้วที่ถามให้อีกทีนึง แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแต่จะไม่ได้ลงเนาะ แต่เปลี่ยนแปลงนั่นจะลงให้เด้อพี่น้องนะครับ
จ้า
ถ้าเพิ่นเกิดฝันดีมือสุดท้าย นะครับกับว่าเนี่ยนะครับเพราะว่าเพิ่นฝันดีอย่างเดียว นะครับการจะมีโชคในวันนี้ละนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวไหนก็บ่รู้ หรือจะมือสุดท้ายก็บ่บอกว่าได้
ว่ามันออกน้ำกลนอีหลีนะมันออกเป็นหวยหวยหวยลาวเนาะ
เมียนครับ
คือว่าจะออกหกสองสองหกแล้วก็มาออกหยังมาออกมือขึ้นบ้านมือใดเนาะคือว่าออกหนึ่งหกมาแม่นหกหนึ่ง
อืม เออหนึ่งหกกันแหละ
สองหนึ่งหกที่ว่าเลขที่บ้านที่ว่าบอกกัน
สี่สาม สี่สามกับหนึ่งหก อืม
ที่สามก็รถคันนี้ละขี่มันอยู่ด้วย
ครับโอ้ออกรถอีกที
นั่นเด้สี่สาม
อ้าวเร็วรถออกดีกัน
บ่ได้ฝันเกี่ยวแหมมันบ่ได้เฮาเฮาบ่ได้ฝันเกี่ยวจังซั่นแหม
เออ มันก็ได้ฟันเจียวเนาะ
แม่น
อืม สี่สามสามแปดพี่น้อง
ตะกี้ออกมัดส่วนตะกี้ออกมัดเลยทั้งสามตัวทั้งสองตัวงวดมันออกกันนี่
อืม
อย่างนั้น
เอาสำหรับนะพี่น้องครับสรุปนะครับวันวันนี้โค้งสุดท้ายแม่ติ๋มแล้วเด้อนะครับเพิ่นว่า เก้าเก้าห้าเก้าเก้าสี่ เก้าห้าเก้าสี่เก้าหนึ่ง เริ่มมักแล้วคือหาศูนย์เลขบ้านเด้อนะครับสำหรับฝันฝันเห็นสร้างนะครับสร้างบักลาย มากอดเพิ่นนะครับมาดมเบิ่งเนาะครับเนาะดีไปได้ยังเห็นเพิ่นว่าพอกลับออกมาจากสร้างก็ไม่เห็นกบบักลายนะครับ ได้เอากบเมียบ้านน้ำพร้อมเพิ่งแจกคนนะครับ แจกบ่เบิดแจกบักลายยังบ่เบิดอยู่
หลายอีเหลือเป็นพันๆตัวพุ่นเนาะ
ครับเป็นพันตัวแจกงูแจกพวกแจกสุคนยังบ่เบิดนะครับ
ยังไงนี่
ก็ได้กบเข้าบ้านบ้านเลขที่ก็ห้าศูนย์หมู่แปดเด้อนะครับ ก็ให้โชคให้มันกันหนึ่งวันนี้เด้อนะครับสำหรับในทางของแม่ติ๋ม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เอาลูกค้าเพิ่นกำลังกำลังเข้าพี่น้องนะครับ อืม เพิ่นกำลังขายดีนะครับ แม่ค้าก็เฮ็ดลูกชิ้นแซ่บน้ำจิ้มแซ่บเนาะครับก็ขายดี
แซ่บ
เอานะครับ มากหน้าหลายตาทั้งอ้วนทั้งผอม <laughs> อ่ะโชคโชค
มากมากไหน
โชคมันมันแห้งๆฟังนะแม่ติ๋มในวันนี้เด้อครับแห้งๆฟังครับ